สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีกระเทาะหอยนางรมให้ดูนะครับนี่เป็นหอยนางรมจากสุราษฎร์ธานีนะครับ วิธีกระเทาะนะครับเราจะต้องต่อยตรงด้านหัวมันนะครับนี่หัว ด้านหัวจะเป็นด้านที่มันยึดฝาระหว่างสองฝาเข้าด้วยกันนะครับนี่ด้านท้ายหัวท้ายนะครับ เดี๋ยวจะต้องตอกตรงหัวเนี่ยให้มันแตกแล้วมันจะเหลื่อมออกมานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ใช้ค้อนก็ได้นะครับ ตอกแล้วพอมันเหลื่อมนะครับแปลว่ามันหลุดแล้วนะครับเนี่ยมันเหลื่อมออกจากกัน แล้วก็ใช้มีดนะครับ เนี่ย นะครับ ได้หอยนะครับ แล้วก็ใช้มีดตัวเล็กนะครับมีดด้ามเล็ก แงะตรง ด้านในนะครับ ตัวหอยมันจะติดอยู่กับเปลือกอยู่นะครับ ค่อยๆแงะนะครับ เราก็จะได้หอยนางรม สดๆที่เรากินกันแล้วนะครับนี่นะ